สองพันยี่สิบหก Suzuki Swift เป็นรถยนต์แฮชแบ็กที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปีนี้ ด้วยดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยสปอร์ตและยังคงรักษาความคล่องตัวและประหยัดน้ำมันตามแบบฉบับของ Swift ไว้อย่างครบถ้วนจุดเด่นของ Swift รุ่นใหม่นี้คือการออกแบบภายนอกที่ได้รับการปรับโฉมให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวและไฟท้ายที่มีความโดดเด่น เส้นสายของตัวรถได้รับการปรับให้ดูมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น เพิ่มความสปอร์ตและลงตัวในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Suzuki Swift ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่เช่นกัน โดยมาพร้อมวัสดุที่ดูมีคุณภาพมากขึ้น การจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ เป็นระเบียบใช้งานง่ายหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเชื่อมต่อบลูทูธและพอร์ต ยู เอส บี ที่มีให้ใช้งานครบถ้วนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง เบาะนั่งออกแบบให้รองรับกับสรีระผู้โดยสาร ทำให้การเดินทางใกล้สะดวกสบายมากขึ้นกว่าเดิม ในส่วนของขุมพลัง สองพันยี่สิบหก Swift ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตรแบบ Mild Hybrid ซึ่งให้กำลังที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางระยะไกล ระบบ Mild Hybrid นี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดเชื้อเพลิง พร้อมระบบสตาร์ทดับเครื่องยนต์อัตโนมัติขณะหยุดนิ่ง ช่วยลดการสิ้นเปลืองและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อัตราเร่งของรถถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจ การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีโดยเฉพาะรุ่นที่มาพร้อมเกียร์ ซี วี ที ที่ให้ความต่อเนื่องและลื่นไหลในการขับขี่ ด้านระบบความปลอดภัย Suzuki Swift ใหม่มาพร้อมฟีเจอร์ที่ทันสมัยเช่น ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันและกล้องมองภาพรอบคัน ทำให้การขับขี่มั่นใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรกและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ซึ่งทำให้ Swift เป็นหนึ่งในรถขนาดเล็กที่มีระบบความปลอดภัยครบครันที่สุดในกลุ่ม การขับขี่ของ Swift รุ่นใหม่นั้นยังคงเน้นความคล่องตัวเป็นหลัก ด้วยขนาดตัวรถที่กระทัดรัดและระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับจูนมาเป็นอย่างดี ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง ขับง่ายเข้าโค้งมั่นคงและจอดรถได้สะดวก อีกทั้งยังมีพวงมาลัยที่เบาและแม่นยำทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจแม้ในพื้นที่แคบหรือการจราจรหนาแน่น สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Suzuki Swift เป็นรถที่มีความลงตัวทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะความปลอดภัยและความประหยัดน้ำมันเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่หรือครอบครัวขนาดเล็กที่กำลังมองหารถขนาดเล็กที่ใช้งานง่ายและคุ้มค่า หากคุณกำลังสนใจรถแฮชแบ็กที่มาพร้อมฟีเจอร์ทันสมัยและราคาจับต้องได้ Swift รุ่นใหม่นี้เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่อง เจ ดี เอ็ม Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากญี่ปุ่นและรถแต่งสไตล์ เจ ดี เอ็ม ที่น่าสนใจอีกมากมายในอนาคต